นี่คือเรื่องราวของนักแสดงแอคชั่นระดับโลกนะครับที่เขาเคยบอกว่าเขาไม่อยากเป็นบรูซลีครับ jackiechan หรือเฉินหลงนะครับเขาเกิดในครอบครัวที่ยากจนมากนะครับพ่อเป็นพ่อครัวนะครับแล้วก็ทำงานในสถานกงสุลฝรั่งเศสนะครับที่ฮ่องกงสิ่งหนึ่งที่วัยเด็กที่เขาเกิดมาจนถึงขนาดว่าตอนทำคลอดเฉินหลงนะครับพ่อเขาไม่มีเงินจ่ายครับจะยกเฉินหลงให้เป็นลูกบุญธรรมของหมอทำคลอดนะครับด้วยความจนนะครับเขาก็เลยต้องเข้าไปอยู่ในโรงละครงิ้วคือเป็นนักแสดงฝึกหัดงิ้วนะครับตั้งแต่อายุเจ็ดขวบนะครับพ่อเขาต้องเซ็นสัญญาเป็นสิบปีเลยนะครับออกแนวว่าสัญญาทาสนิดๆนะครับโรงเรียนงิ้วสมัยก่อนสามารถเลี้ยงดูคนได้นะครับแล้วก็ฝึกศิลปะการแสดงด้วยมีข่าวว่าเขาเคยมาอยู่ที่เยาวราชนะครับบ้านเรานะครับตอนสมัยก่อนนะครับเป็นชีวิตล่อนเล่แสดงงิ้วจนในที่สุดเขาก็ได้มาเป็นนักแสดงจริงๆเริ่มประสบความสำเร็จเล็กๆน้อยๆแต่เขาไม่เคยประสบความสำเร็จใหญ่เลยครับเพราะทุกคนหวังว่าเขาจะเป็นบรูซลีคนที่สองแต่เฉินหลงพบว่าเขาไม่ใช่บรูซลีครับเขาคือเฉินหลงนะครับแล้วเขาก็เลยสร้างสไตล์การแสดงของตัวเองขึ้นมานะครับคือแอคชั่นเสี่ยงตายและตลกขบขันนะครับนี่คือสไตล์ที่เขาสร้างขึ้นมาเองนะครับโดยที่บอกว่าเขาไม่ต้องการเป็นบรูซลีครับเขาต้องการเป็นเฉินหลงแบบที่เขาเป็นนะครับและเรื่องไอ้หนุ่มหมัดเมาเรื่องแรกของเขาคือเป็นเรื่องที่เขาประสบความสำเร็จมากนะครับหลังจากนั้นเขาแสดงบทแอคชั่นเสี่ยงตายและตลกขบขันจนสร้างชื่อให้ภาพยนตร์หลายเรื่องนะครับแต่มันก็แลกมาด้วยการบาดเจ็บทางร่างกายที่หนักหนาหลายส่วนนะครับกระดูกเขาเนี่ยหักแทบทั้งตัวนะครับกะโหลกเขาเคยร้าวนะครับชิ้นส่วนกะโหลกบนหัวของเขาเนี่ยฮะเคยหายไปด้วยและยังหายไปอยู่นะครับกระดูกสันหลังเคยหักกระดูกสันหน้าอกเคยหักแต่เขาเคยบอกว่าความยากลำบากนะครับเป็นสิ่งที่เขาต้องแลกมาเพราะเขาเกิดมาจนครับเขาจึงต้องเอาทุกอย่างแลกเพื่อให้ชีวิตของเขาดีขึ้นเขาไม่มีอะไรเลยครับเขามีแต่ร่างกายเขามีแต่จิตใจเขามีแต่ความสู้ซึ่งนำเขาไปสู่ความสำเร็จนะครับเขาไม่ได้มีต้นทุนมากกว่าคนอื่นเขาน้อยกว่าคนอื่นด้วยซ้ำแต่เขาเอาต้นทุนทางร่างกายและความมุ่งมั่นของเขาอะแลกมาปัจจุบัน jackiechan หรือเฉินหลงนะครับเป็นนักแสดงแอคชั่นที่ประสบความสำเร็จไปทั่วโลกนะครับชายผู้นี้เขาไม่ยอมแพ้ครับคนเราบาดเจ็บนับร้อยแห่งบนร่างกายก็อาจจะยอมแพ้ไปแล้วแต่เฉินหลงไม่ยอมแพ้ครับเพราะเขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำมีคุณค่าสำหรับตัวเขาเองและคนอื่นด้วยนะครับหากชอบคลิปนี้นะครับฝากกด subscribe กดติดตามแล้วเราจะเอาเรื่องคนอื่นมาเล่าให้ฟังอีกครับ